Bocchi Culture เมื่อการชอบอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป ในอดีตการใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียว อาจจะดูเป็นเรื่องแปลกประหลาดในสังคมญี่ปุ่นนะคะ เนื่องจากค่านิยมที่คาดหวังให้คนอายุ 20-30 ปี แต่งงานและสร้างครอบครัว แต่ว่าปัจจุบันนี้แรงกดดันนั้นค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ แล้วนะคะ เนื่องจากมีคนโสดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ข้อมูลจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ ระบุว่าตั้งแต่ปี 1980 จนถึงปี 2020 มีจำนวนคนโสดเพิ่มมากขึ้นถึง 38%จนนำไปสู่การเกิดสิ่งที่เรียกว่า Bocchi Culture หรือวัฒนธรรมการใช้ชีวิตคนเดียว ในภาษาญี่ปุ่นนะคะคำว่าโบจิย่อมาจากคำว่าฮิโตริโบจิหมายถึงการอยู่คนเดียว โดยเริ่มแรกคำนี้มักจะถูกใช้ในเทศกาลที่มีชื่อว่าโบจิโนมิซึ่งแปลว่าการดื่มคนเดียว หรือคุริโบจิที่หมายถึงการอยู่คนเดียวในวันคริสต์มาส กระแสโบจิได้รับความนิยมอย่างมาก จนกระทั่งมีการนำไปทำเป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Solitary Gourmet ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มที่ทำงานหนัก เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน แต่เขาไม่คิดที่จะมีความสัมพันธ์หรือสนิทกับใคร ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เอื้อให้เกิดไลฟ์สไตล์แบบโบจิมากเลยนะคะ บริษัทวิจัยที่มีชื่อว่า Yano Research Institute บริษัทวิจัยทางด้านการตลาด ได้พบว่าในปี 2020 รายได้จากลูกค้าที่เข้ามานั่งรับประทานอาหารคนเดียวนะคะ มีมูลค่าสูงถึง 7.9 ล้านล้านเยน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะอยู่ที่ 1.8 ล้านล้านบาท และอารากาวะ คาซุฮิสะซึ่งเป็นนักวิจัยทางด้านความโสดนะคะ เขาก็ได้คาดการณ์ว่าการตลาดแบบคนโสดนั้นจะมีมูลค่าสูงถึง 100 ล้านล้านเยน หรือประมาณ 23 ล้านล้านบาท ภายในปี 2025 ค่ะ หลาย ๆ ธุรกิจในญี่ปุ่นก็โอบรับไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ อย่างเช่นร้านอาหารก็มักจะมีเคาน์เตอร์สำหรับนั่งรับประทานคนเดียว หรืออินเทอร์เน็ตคาเฟ่และมังงะคาเฟ่นะคะ ก็ตอบรับกระแสนี้เช่นเดียวกัน มีห้องรับรองสำหรับลูกค้าที่มาคนเดียวโดยเฉพาะ หรือในด้านความบันเทิงอย่างเกมออนไลน์ ประเภท Dating Sims ก็ได้รับความนิยมในหมู่คนหนุ่มสาวเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่จำลองเกี่ยวกับการออกเดท ถึงแม้ว่าไลฟ์สไตล์แบบโบจิจะได้รับการยอมรับมากขึ้นในญี่ปุ่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าค่านิยมนี้จะไม่มีต้นทุนนะคะ นั่นก็คือการเสียชีวิตค่ะ เฉพาะค่าฝังศพแบบคนเดียวในวัดย่านอาซากุสะนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายสูงถึง 1.9 แสนเยน หรือ 430,000 บาท แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวค่าฝังศพนั้นจะถูกกว่าเกือบเท่าตัว ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตคนเดียวจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมญี่ปุ่น แต่ว่าการจากไปก็เป็นต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การอยู่คนเดียวอาจจะไม่ได้หมายถึงความเหงา ความโดดเดี่ยว หรือความล้มเหลวในการเข้าสังคมเสมอไปนะคะ แต่อาจจะเป็นการนิยามความสุขแบบใหม่ที่เรียบง่าย ไม่หวือหวา และเป็นการดีไซน์ชีวิตเรา ในแบบที่เราคิดว่าพอดีค่ะ ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันค่ะ